37,000นะครับ49 49,000
ลูกก็50
ลูก50นี่นะครับ แม่ก็50 77,000นะครับ ต่อรองนะครับนี้นะหอยคมนะครับงัวเพิ่นงามๆนะครับ จักบาทเนาะครับหูนี่46
ย่า
ย่า แม่นี่46นะครับสายหู นี่ครับ46เท่าไหร่แล้วครับแม่นี่
32
32
ตัวไหนซื้อมาแล้วผมตัวแดงๆหมดตู้เย็น
มันหน่อยนะครับ32นะครับ จักปีแล้วนี่อายุ10 เดือน 10 เดือน
น้อยอยู่
มีเบอร์โทรป่ะครับ
092
092
665
665
1164
1164
อยู่กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์
บ๊อบกาฬสินธุ์
อ๋อนี่ครับอยู่กาฬสินธุ์นะครับเพิ่นว่านะครับ32นะครับ
มีไปส่งพร้อมรับประกันตำหนิ
32,000รับประกันตำหนินะครับทุกอย่างนะครับพี่น้องเอา ที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานวันนี้นะครับผมบ่าวว่าที่พาพี่พาน้อง มาเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2562นะครับพี่น้อง เอาแม่นี่เท่าไหร่เนาะครับแม่นี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ65นี่ครับ ลูกเดือนจักเดือนแล้วครับ
ลูกได้3 เดือนครับ
อ๋อใส่พอทางไหนมาครับ
พอ ไอ้ธรรมดาประมาณธรรมดา
บราห์มันผสมโตนี่ป่ะครับ
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดนี่นะครับฟาร์มทางไหนนะครับ
ก็ แค่ทั่วไป
อ๋อนี่นะครับมีเบอร์โทรป่ะครับไอ้
นี่ครับ
เบอร์ใดก็ครับ
เอ้ย084
084
6022ครับ730
730
ครับ
นี่นะครับเบิ้งหวงลูกไปละยางไกลเดี๋ยวบ่นี่
ได้ครับได้
เอา นี่นะครับลูกเพิ่นโอ้ ไอ้ลูกงามครับพี่น้อง เบิ้งนะครับ
ลูก3ตัวครับ
ลูก3นี่นะครับ ผสม บราห์มันผสมหลอดมากนะครับพี่น้องเบิ้งลูก นี่นะครับ นี่นะครับลูก3แล้วนะครับ แม่นี่นะครับ65แม่ลูกนะครับสาวหน่อยงามนะครับ ของไอ้จะมีจะกูนี่บ่ กูเดียวนะครับ นี่ครับเจ้าของว่าเบิดนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ ไปเบิ้งอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่เท่าไหร่นะครับ25 15นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ25 โอ้แม่ใหญ่แม่แดงของพ่อป่ะครับ
ครับผม
เท่าไหร่นะครับพ่อนี่
42,000
42,000นะครับให้ลูกไปนี่
ยังครับเชือกทับเดือน
อ๋อทับแล้ว
ครับ
ทับได้จักเดือนแล้วพ่อ
2 เดือน 3 เดือน
นี่นะครับ42,000นะครับ แดงๆงามๆนะพี่น้อง เบอร์โทรอะไรก็พ่อมีเบอร์โทรป่ะก่อน
นี่ตัวห้าก้อนบนออกไปน้ำอยู่ของผม
จำไม่ได้แล้ว เบอร์ได้ก็พ่อ
098
098
ครับ 636
636
2928
2928
ครับ
นี่นะครับพอเลี่ยนนะครับ
เฮียน
พอเลี่ยน
ครับ
นี่นะครับ เอา เบิ้งไข่แดงงามเลยนะ เบิ้งกันพี่น้อง
อาควันเดี๋ยวผมเราไปก็จะโทรมาหาอยู่ โทรมาหาผมอยู่
นี่ครับ ครับแม่นี่นะครับ งาม40,000
42,000
42,000เพื่อต่อรองได้ เอาครับ นะครับ เบิ้งหูของพ่อเพิ่นแสดงนะครับหูแม่นี่
22,000
22,000กันนะครับโอเค ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ เบิ้งแม่ลูกนะครับ แม่ลูกเท่าไหร่แล้วครับพ่อนี่38,000นี่นะครับ แม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ ให้ลูกยักตัวแล้ว ลูกสองตัวแล้ว38,000นะครับให้ลูกสองตัวแล้วนะครับ มีเบอร์โทรป่ะพ่อ เอาครับ098 102 8606นะครับ098 102 8606นะครับ38,000นะครับ เนี่ยลูกคู่นี้นะครับ แต่ลูกคู่นะครับซึ่งว่าลูกคู่ก็ ราคาบ่แพงนะพี่น้อง30,000กว่าๆนะครับ นี่นะครับ แม่พันธุ์ได้ผสมท้องว่าง
แม่นครับ
นี่นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ซื้อไปแล้วก็ใส่พอดีๆได้นะครับผู้ใดอยากเลือกนะครับ
แม่นครับ เนี่ยลูกที่เห็นอยู่นี่ละให้ลูกซ้ำนี่ละ
เอาให้ลูกงามอยู่นะครับ
ลูกบ้านเนาะนี่
เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับกันไปเทน้ำกันก็สิไปน้ำเขาละ
อันมาครับ เอาครับพี่น้อง โอ้งามอีกนะครับ เท่าไหร่เนาะครับคู่นี่ ก็
42,000
42,000นะครับแม่กับลูกนี่ครับ เฉพาะลูกนี่แยกรายไปได้นี่ เท่าไหร่ครับ 25,000นี่ครับลูกงามนะครับ สาวลูกได้จักเดือนแล้วพ่อนี่ 7-8 เดือนแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้25,000พี่น้อง งามเลยเบิ่งถ่ายเพื่อนนะ ถือว่าคุ้มเลยนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมว่าแม่นี่งามแห้งนะครับเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังเพื่อนนะครับพี่น้อง 25,000ครับสาวหน่อยแม่นี่นะครับ
42
แม่บ้านท้องว่างมันได้ผสมมันปะ แม่นี่นะครับขาย25นะครับ เบิ้งครับ สาวหน่อยนะครับ ตัวนี้ของพ่อป่ะ พ่อแม่นะครับ เอางามขอบคุณในไลน์ครับพ่อ เบิ่งหูใหญ่นะครับ เจ้าบาทเนาะครับพ่อแม่หู ตัวใหญ่นี่
ว่า47
47นะครับ ให้ลูกไป
นี่เราลูกตัวสองในท้องเนี่ย
47นะครับ
ยกดีพ่อเราเห็นว่านั่น
<laughs> นะครับ งามๆนี่ครับเจ้าของว่าเพิ่นนะ ยก โอ้
ได้กี่ว่า200,000ไปเลยไหม200,000กว่าเดี๋ยว
<laughs>
แต่พอจะว่าเอา
เอานะครับ
เดี๋ยวได้ 47 กับพ่อซ้ำ
ยกหูงามนะครับ แม่ลูกคู่นี้ของผู้ใดน้อยนี่ โอ้มางามแท้ เพิ่นว่าหลายไปได้แล้วครับคู่นี้
85,000
85,000นี่นะครับเจ้าของไปทางไหนเนาะบาดเนี่ย
ของย่างใส่บุหัน
แม่หอยคมบ่
บ่ แมนบ่แมน
บ่แม่นบ่ครับ โอ้ งามอยู่ครับแม่นี่นะครับ
งามคักบ่
ลูกงามครับหนาคุณนะ85นะครับพี่น้องนะครับคู่นี้นะครับ ก็เอาบ่ครับ85เนี่ย
มันห้องพันจะดอกเอาพ่อดอกต่อเอา
ห้องผ่านบ่ ต่อเอานะครับ ลูกตัวเมียนะครับ85แม่ลูกนะครับคู่นี้นะครับ ครับ เอาครับเบิ้งแม่ลูก85นะครับ
กูจำเป็นกันมันก็ขายมาจังซี่ล่ะเนาะเขาซื้อต่อกันจังซี่ล่ะเนาะ40,000กว่าแม่นบ่ ตัวท่อสร้างนี่แม่
หาเนี่ยใส่กัน
นี่ลูกตัวสองมันเหนียวยังวะ
ครับ ใจเนาะเจ้าของเพิ่น85
ยืนเที่ยงยืนสั้นดีป่ะป้าอย่างว่ามัน
บ่เห็นเจ้าของพ่อว่าครับนี่ เอาครับงามนะครับ ของผู้ใดเนาะครับแม่ลูกนี่ บ่เห็นเจ้าของนะครับ สายหูนะครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ ไหนครับงัวอยู่ทางไหน
นี่แหละครับนี่แหละ
ไหน นี่บ่
ครับ
เท่าไหร่ล่ะครับนี่
49ครับ49
49
ก็ได้
49,000นี่นะครับ
ตอน
พ่อปีไปนี่
ประมาณปีครับ
ประมาณปีนะครับเอามาตัวครับนี่ใส่ครับ
แม่ลูกครับแม่ลูกแสน ประมาณแสนนะครับ
ใส่ครับ นี่ป่ะครับแม่ลูกคู่นี้ป่ะ อ๋อแม่ลูกคู่นี้นะครับ นี่ป่ะครับ แยกลูกเท่าไรนี่
ลูกก็50
ลูก50นี่นะครับ แม่ก็50
ครับ
นี่ครับมีเบอร์โทรป่ะครับ
093
093
548
548
8465
8465นี่ครับงวดอยู่ทางใดครับ
ห้วยเม็กครับห้วยเม็ก
ห้วยเม็ก
ครับ
นี่ครับกาฬสินธุ์ นี่นะครับ เอาครับไปเบิ่งห้องควายอีกนะครับฟังทางนั้น นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นเอามา อ๋อแม่
ครับ
อ๋อ แม่นี่กับแม่มื้อนี้แม่เบิดเบิ่งของเพิ่น อ๋อ นี่นะครับ เท่าไดก็ครับแม่นี่
แม่นี่47
47นี่ครับ
คือเก่าล่ะ 080ล่ะ
เบอร์โทรนายฮ้อยคม 080
6051064
6051064
ครับผม
นี่ครับนายฮ้อยคมแม่นบ่ครับ
ครับผม
เอามาจากตัวครับมื้อนี้
สี่ห้า
อ๋อนี่นะครับ
ตัวนี้แม่ลูกตัวเล็กก็ท้องแล้วนี่หัวหลุน
แม่ลูกคู่นี้ป่ะครับ
บ่ที่แม่ลูกตัวพี่
อ๋อแม่ลูกคู่นี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้77ครับ
77,000นะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองนะครับนี่นายฮ้อยคมนะครับงัวเพิ่นงามๆนะครับ นี่ครับตำนานงัวงามนะครับ
ท้องแรกท้องแรกแม่กับ
ตลาดร้อยเอ็ดสารคามนายฮ้อยคมนะครับ ลูกแรกป่ะครับนี่
ครับท้องแรกครับ
ลูกแรกนะครับแม่มันได้ผสมอีกไหมครับ
ยังครับเดินพอดีขึ้นพอดี
อ๋อจะขึ้นพอดีนะครับซื้อไปพอดีขึ้นพอดีนะครับ
เอาไปก็พอดีไปครับ
นี่ครับ77ต่อรองได้มีรถไปส่ง
ครับครับครับ
แม่นี่เลยครับ
ตัวนี้42
42
หัวหลุน
หัวหลุน
ที่เขา4 เดือน
ท้องสี่เขา4 เดือนแล้วนะครับใส่พ่อได้ครับ
ผมบ้านครับ
อ๋อผสม
ใส่บ้าน
อ๋องัวบ้านเฮา
แดงในท้อง
ตอนนี้นะครับผสมบามันแดงในท้องนี่นะครับ เท่าไหร่ก็ครับราคา
42ครับ
42,000นี่นะครับ ท้องได้4 เดือนแล้ว
ครับครับ
นี่นะครับครูของแม่นเลยครับ
ตัวนั้นบ่แม่น
อ๋อของแม่ อ๋อนี่นะครับ42,000ครับเบิ้งรอบตัวนะครับ
โอ้ครับ
ใส่มันแดงนะครับ
มันแดงคมตัว
คมตัวนะครับ
มันเป็นงัวใส่บ้านครับ
ว่าใส่บาทมันซื้อมานี่นะครับ บามันแดงนะครับ
การท้องพร้อม
ประกันท้องนะครับเพิ่นว่านะครับ แม่หัวหล่นนะครับ 42นะครับใส่พอบามันแดงมากนะครับท้องแรกไป4 เดือนนะครับพี่น้อง งัวในหอยก้มเพิ่นนะครับ ครับสวัสดีครับ
ทางงัวนอกกันเด้อมื้อไหนนะงัวนอกมันหรอ
วันเสาร์ได้ป่ะครับ
วันเสาร์มันจะยุบกรอบคนนึง
อยู่ทางไหน
อยู่ สิย้ายไปพุ่นแล้ว
อ๋อ
ยังไปยังได้ยังนัดกันก็ได้
ได้ครับ ผมบางอยู่หั่นดอก
เออได้ยังนัดกัน
ได้ครับเดี๋ยวผมโทรหานะครับครับผมเอาครับพี่น้องครับพ่อ นะครับเสียตูเพิ่นนะครับ ครับ นะครับ งัวผู้น้อยนะครับผู้น้อยตัวจักบาทเนาะครับนี่
ได้ไหนบ่รู้ได้ผมใส่ผม ของไงหัวว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
30,000 กว่า
30,000 37นะครับตัวคู่กันนี่เด้
คู่กันก็ 33,000
33,000นี่นะครับมีเบอร์โทรบ่ไอ้
094
094
2688
เท่าไหร่ครับ
2688
2688
416
416นี่นะครับ
ติดต่อกันได้
นี่นะครับ แม่ลูกนี่ก็แม่นบ่
บ่ครับ
อ๋อแม่นนะครับ นะครับ โอ้มาแดงงามเลยเจ้าบาทนะพ่อ
ไปขายให้นะ
เจ้าบาทนะพ่อนี่
ดูดิย่ำได้
เอาเจ้าบาทก่อนนี่
45,000
45,000
เออสีเจือนได้เอ้ย
เอาเบอร์โทรกันนะ
โอ้ย เฮ้0
0
98
98
66
66
80
80
356
356นี่นะครับ
พอบุญจันทร์ศรีขัน
พอบุญจันทร์ศรีขันปทุมรัฐนี่นะครับเท่าไหร่ก่อนแม่ลูกนี่
45,000
45,000ลูกยักตัวแล้วแม่นี่ให้ลูกตัวแล้ว
ตัวเดียว
เนี่ยลูกตัวแรก
ตัวแรกเลย
โอ้มาแดงงามเลยพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งลูกเพิ่น
สอนล่
ลูกของตัวไหนก่อนนี่ลูกสอนล่ามบ่
สอนล่าม
นี่นะครับ ลูกสอนล่ามนะครับนี่นะครับลูกสอนล่ามนี่นะครับ45นะครับขอเบอร์โทรให้แล้วนะครับ
ถามมาเลย
แดงๆนะ
ล่ามเดินทักบ่
นี่ครับรอครับลูกเบิ้ง
จังยังคนบ่คักคน
เบิ้งลูกสอนล่ามตัวผู้นะครับ
นี่เนาะ
ลงตาเดียว
เฮ้ยไปส่งยังคนลุกขึ้นที่นี่ ราคารถเอาลุกขึ้นไหม เพราะอะไรอันนั่นไหมไรอันกำไรแกอัน 2,000 หนึ่งไปส่งอีกแล้วเอา
มีรถไปส่งมาก่อน
มีอยู่
แน่เห็นว่าพระหันคือว่าขาดทุนรถไปส่ง เอาครับพี่น้องงามนะครับ45นะครับเบิ้งแม่เพิ่น ให้ลูกงามนะแม่นี่นะแดงงามนะครับเบิ้งไข่
ที่นาขายจะลูกขึ้น อันนี้อย่างนี้
นี่ครับ
เขามันได้500เขาขายได้ไหม
เอาไปเลี้ยงนะครับลูกเงี้ยยังน้อยขาย30,000ก็ได้30,000 40,000ตัวนี่
ต้องหวัง
ลูกกัน
ลูก3 เดือน
นะครับลูก3 เดือนนะครับ45ครับพี่น้องงามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับ
สุดยอดเลย
ขายได้ไหมพ่อ
เท่าไหร่นะครับ
25,000
25,000นะครับ ของพ่อแม่ตัวครับเนี่ยแม่ตัวครับมันนี่
ไม่ได้มาตัวเดียว
อ๋อ25,000
เอาแล้วพ่อ
งาม นี่นะครับพอเราสิมาเอาแล้วเนี่ย
เอาพ่อดีพ่อไปพ่อขายได้พ่อท่านได้หลามว่าตะมอด
เอาเป็นไรนะครับมาคุยกัน แม่นี่ของผู้ใดนะของไอ้ป่ะครับเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
25,000ด้วยกันนะครับแม่นั่นกับแม่นป่ะ เท่าไหร่นะครับ28เอาครับขอบคุณได้หลายครับผม เบิ่งแม่สาวน้ำผู้บาหน่อย เท่าไหร่นะครับแม่นี่
อะไรนะกี สามเอียวพอนะ
สามเอียว
ครับ
นี่นะครับ สามเอียวเพิ่นว่านะครับ
กีดหัวหลุนออกกล้องในหัวหลุนเนี่ย
<laughs> ไอ้เบิ้งนี่นะเบิ้งหัวลุ้นนี่เบิ้งหัวลุ้นกันนะ เท่าไหร่นะครับหัวลุ้นนี่ ว่า
37ครับ
37,000เนี่ยงัวสาว
ต่อรองได้อยู่
โอ้ครับ 37,000นะครับ สาวจะเดือนแล้วครับพ่อนี่
ได้ปีแน่ๆคู่กันนี่มัน
ๆปีแน่ๆบ่
ได้ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่ครับ
27ครับ
27,000ครับ บ่แพงเลย งัวสอดขาย27,000นะพี่น้อง 27,000
520นะครับ
K520 นะครับ
บ่แม่นลีบ่พระเจ้าแม่นอยู่มีแต่
ครับ SK520 นะครับ
เป็นแฟนเพจอยู่เด้อนี่
โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
นี่ไง
เอา
ส่งเข้ามาอยู่นี่
นี่นะครับพอ FC เพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่น นี่นะเพิ่นมาหางัวนะครับมื้อนี้ <laughs> เอาครับ นี่ครับผมเพิ่นกำลังเบิ่งคลิปนี้ครับช่องลูกข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับคลิปงานประกวดงัวประกวดควายนะครับผม เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณที่ติดตามครับผมครับ เอาครับวันนี้เพิ่นก็มาหาซื้องัวกันได้งัวไปพ่อเนี่ย
ยังครับ
ยังพันได้นะครับ
สิมาเบิ่งอยู่นี่
เอางามนะครับหนังหนาตัวนี้นะครับ หนังหนาดีอยู่นะครับ ต่อรองได้หลายอยู่ร่องนี่พอมันนี่ครับงามๆนะครับ ลูก SK หัวหลุนหัวหลุนจะเกิดเลยพ่อนี่บ่ได้ขุดเขามันบ่
บ่ได้เฮ็ดเลยครับ
บ่ครับบ่ได้ขุดเขาบ่เกิดเลย บ่ได้ขุด
อยาก37 มาโลดเอากันได้รถได้
กันบ่ได้บ่เอาเงิน
ลูก SK 520นี่นะครับ แม่มาทางไหนเนี่ยงัวมาทางไหนพ่อ
งัวมาทาง ผู้เขียว
ผู้เขียว
แต่ว่าผมเอามาหัวเก้าถึงเอามา
ราคามาถึง40,000เกรดงามปานนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละครับ <laughs> ราคามาถึง40,000นะ ราคานี้ครับเกรดนี่นะครับ นี่ครับ งามนะครับ
หัวก็ออกจากแม่มา
นี่นะครับ
มือมาที่แรกห้องโอ้
เบิ่งไข่ งาม37ต่อรองได้ เอา สุดยอดแล้วผมไปน้ำตลาดน้ำขวาก45,000 46,000ครับ ผมว่ามันเต็มดีพอแล้วเรียน